สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่
ที่สอง
วันที่2เนาะ วันที่2นี้จะเป็น ไลฟ์ NY ครับ วันนี้เป็นไลฟ์ NY ครับ มาเบื้องหลังทีมงานครับ
เกียร์รังก็ได้ เขาอายุไว้แหละ
เบื้องหลังทีมงานทีมไลฟ์ครับผม เอ้พ่ายเบื้องครับ
ซูมทะลุหาสิวจังซี่
นี่ครับ มาเบื้องทีมงานทีมไลฟ์เพิ่น
เออมันมีอันหนึงเปิดเนี่ย
เนี่ยถ่ายกันเยอะกัน
ทีมเถิง Channel เหมือนเดิมครับ
แต่ไอ้ซูมทะลุหาสิวนี่มันบ่ smooth ปานใดอะนะ
พูดปีนี้ที่ อยู่น้ำเสียงโอเสียงหกตลอดได้เนาะ อะไร
ครับ
โอ้ งานไหน
เสียบสายแลนเขาดิ
นี่อาจารย์มือมิกใหม่มาแล้วนี่
สวัสดีครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
เจ้ามิกเสียงนำไปยังล่ะ
มิกเสียงนำครับเป็นแรกและโซ่ผลงานเพลงมิกเสียงครับ
เนาะ เออ มิกเสียงเลย
เขาร้องเพลงกับเปลี่ยนเด้อ
บ่
แม่น
เดี๋ยวเสียเอาไม้ให้เราทดสอบเสียงแล้วไอ้แรกเด้อ
ร้องเพลงม่วนบ่
เช็คเช็คเช็ค
ลองเศร้าแรกจัก
ลองซาว
30บ่งามติ
ผมฟังมาในรถเบิดมืออันนะครับ
บ่นี่โอ้บ่อัดไว้ข่อยฟังได้เว้ย
ชอบมันสิขึ้นมื้อนี้มันสิขึ้นชอบ
เออ
คู่จนคู่สาราถามหาไปได้นี่ครับ
บ่ ห่วย
ถามหาไก่นะเราไปลักไก่เนาะ
บ่พอเอาไปฝากน้ำ
เสียงนี่บ่ธรรมดาเลยครับ
ผู้สลาดอกว่าซั่น
เสียงนี่บ่ธรรมดาครับเพี้ยนเป็นเพี้ยนครับ
โอ้ยธรรมดาธรรมดานักร้องเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนแน่นล่ะ คันบ่เปลี่ยนเขาสิจับลิขสิทธิ์เจ้าเด้
ลองนี้ด้วยกระซิบบ่
<laughs> กันลอกเปหลายเขาจับลิขสิทธิ์แล้ว
แม่นครับ
แต่ว่าปีเขายังเมียนเด้อ เท่าไหร่เนาะ
แม่นครับ
นี่ไลฟ์ NY ครับไลฟ์ที่เท่าไหร่ EP 9เนาะ ปาด เดินทางมาไกลอีหลี
น่าจะวนครับ
แม่นครับอันนี้มาแต่อุบลผมเองมาแต่ไกลกว่าเจ้าอีกมาแต่ยโส แต่สุดท้ายไกลกว่าอุบลเด้อบ่ ฮะ ไกลกว่านี้เนาะ
ไอ้เพื่อนแหละ
อำเภอเลิงนกกระทาบุแล้วติดมุกดาหารบุที่
โอ้ เพื่อนเรื่องเขาดิเพื่อน
แม่น ติดมุกดาหารติด บุแล้วอัน เส้นหมอกเส้นมันบุแล้ว ติดหลายอำเภอหลายจังหวัดเด้อข่อยติดร้อยเอ็ดก็ติด ติดเบิด บ่ติดแต่ซุ่มนั่นติดนี่ก็ติด
โอ้ยผมพี่น้องหลายเลยครับเขียนจะโซหรือคนถามหาเลย
<laughs> บ่ บ่
ผมไปยืมเงินไว้น้อง
<laughs> คักๆก็ข่อยอีกว่านี่โอ้ โอ้ใครเนี่ย
พี่น้องหลาย
พี่น้องหลาย นี่ครับมื้อแลงตำรวจที่มาได้มื้อแลงเพิ่นมานำหาหมวกเพิ่นไปลักหมวกเพิ่นมาแต่ยามไหนบุนี่
ไป ทำไมล่ะเนี่ย
โอ้โห
นี่ครับมาเบิ่ง ทีมงาน อย่างนี้ทีมงานฉากทีมงานไฟครับนี่ อาจารย์ แพรไลติ้งแชแนล อาจารย์แพรไลติ้งจะก้มหน้าที่หลังเขาบ่เห็นหน้าโอ้ย คือไปง่อยยังหันดิ
โอ้ยต่อไฟเพิ่มครับผม
ไฟเพิ่มผมมันไฟฟ้าไฟ LED ไปเสร็จ
บัว
ไฟเพิ่มไป
เนี่ย
มันไฟบีมไฟหยังไปเสร็จบ่ไฟเพิ่มมี
ไฟดีไฟดี
นี่ครับมีฮอดบักตุ่มครับ มีฮอดลูกตุ่มเลย ครับเพิ่น ติดฉากใหม่เพิ่นก็ต้องบล็อกไฟใหม่อีกครับมื้อแลง อย่าไฟไปแย่ตาเขาได้เด้อ
เงี้ยอยู่แล้วครับรับรอง
โอ้ย บ่มันแย่ตาผู้อื่นเด้อแย่แต่ตาข่อยเด้นี่ข่อยจะเป็นจังได๋ ผู้อื่นก็บ่แย่นะ <laughs> มันแย่ซ้ำข่อย ข่อยสิไปรีอยู่ไสจังสิบ่แย่เอา ได้ให้ข่อยไปรีอยู่ไส ซุ่มจีนตั้งเนี่ยบีมตั้งเนี่ยนะมันแย่ตาข่อยอยู่ อะไรมาบๆเนี่ยโอ้ยไฟ ปีนี้ก็ไฟครับอลังการครับเสียงหกไฟแสงสี จากอลังการครับปีที่3เครื่องเสียงก็อลังการครับ ใส่มิก หยังก็ไมดัสโปรทูซี พูดเลย นี่ มิกใหญ่ครับ ช่วงนี้ เฮียยันเราจัดให้เลย ระบบเสียงกับไมค์ครับปีนี้ปีที่3นี่ และ NY ยังอะบัด เฮ้ยเป็นจังได โอ้ กล้องแตกวะนี่ ข่อยเป็นห่วงกล้องเลยข่อยบ่ได้เป็นห่วงแค่ศอกเจ้าเด้ เพราะว่าเจ้ามียันนู่นนะข่อยเลยบ่ห่วงบ่ได้ เห็นบ่เจ้ามีลายบ่แตกเนาะอ้ายเนาะ เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดหยัง ประกอบกล้อง โอ้ เฮ็ดแล้วก็ต้องม้างออกเนาะม้างออกเลยไปฮอดงานก็ประกอบใหม่
เฮ้ยผมขอเป็น YouTube เนี่ยด้วยครับอาจารย์
บายช่องหยังนี่ช่องหยังนี่พ้อกันนี่พ้อกันลงทงโอ้ลงทงเขาป่าพ้อกันบัด
ลงทงครับลงทง
<laughs> นี่
เฮ้ยผมไลฟ์สดครับไลฟ์สด
ไลฟ์สดไปยังนี่โอ้ยไลฟ์สดครับฝากช่องอาจารย์จ่อย Channel นะครับผมเด้อ อาจารย์จ่อย Channel รูปบ่หล่อคือเพิ่นเอาเด้อเพิ่นรูปหล่อ โอ้เพิ่นเฮ็ดข้าวเดียวเพิ่นได้ เป็นหมื่นเลยคุณพ่อมาแล้วครับไปรับไมค์กับคุณพ่อครับคุณพ่อยุกิครับผม <laughs> นี่ ทีมงานเฮากัน
สายได้สี่ตัวได้สี่
เดี๋ยว นี่ล่ะ แป๊บหนึ่งนะครับเด้อ อู้ โอ้ยบ่ติดทาง ไม่ของ น้องยูกิครับผมคุณพ่อเป็นมา แล้วก็ต้องเปิดไม้เปิดอันนี้ก่อน นี่ครับไม้มันมียันผมนะครับ การผู้ใดเรียนของครับ <laughs> มันมียันนี่เสียงดีเลยเด้ เสียงดี คือเจิมครับเจิม ต้องมีการเจิมครับ เจิมครูบาอาจารย์ครับ ยังว่าน้องยูกิมันเสียงดีจ้ะ มันมีการเจิมไม้ของ ผู้ใดเจิมไม้เสียงดี <laughs> เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับเนาะ ผมก็เชื่อว่าเชื่ออยู่ เชื่อ กำลัง ประกอบ เขาประทันสื่อทานมาให้อยู่
ครับผมเข้ากันเข้ากัน
ครับ
ว่าเหลืออยู่
ยังบ่
เดี๋ยว
ครับโอเคครับผม ครับกำลังโอ้ถึงไทยถึงประกอบเว้ย นี่ครับการ นี่ครับบ่เฮ็ดให้สายมันขาดนะครับเด้อ ไม่เสร็จเสือเพิ่นมีอัน นี้พร้อม นี่ ครับ ตุบกับ นี่ เราก็เอามาใส่นี่ ไม่เซเลเซอร์รุ่นนี้บ่มีเสานะครับเด้อ ตั้งห่าง receiver เอาไปไกลเวทีบ่ได้นะครับเด้อ เพราะว่า คลื่นมันจะตัดนะครับผม นี่ครับ ตั้งไว้เรียบร้อย นี่ ทุกอย่าง คล้ายๆกัน ไม่ ถึง10ตัวครับเดี๋ยวเสียบก่อน ปั๊บ นี่ ครับ อันนี้ห้องแพ้วธิดาครับเจิมเหมือนกัน กันเจิมนี่เสียงดี กันบ่เจิมก็ดีอยู่ <laughs> เนี่ยแต่ความเสีย <laughs> เอ้าตามกันเนี่ยช่องลงตรง ลงตรงก็เขาปลา ตามกันเนี่ย ช่องหยังอายเจ้า
เดี๋ยวแต่มากครับ
แล้วแต่มาการดนตรี บ่
แล้วแต่มากครับ
นี่ช่องแล้วแต่มักการดนตรี อาจารย์มือกลองก็มาถึงกันแล้ว ทดสอบกลองให้อ้าย บักกะลงกล้วยบ่ล่ะก็เอิ้น
จะเพลงนะครับ
แม่นครับ
จะเพลงนะครับ
นี่มือกลองไหมเอาจักเอาไอ้อย่าเอาเพลงหรือเอาอัน
เอาหยังครับ
เอาโซ่วงก็ได้เอา
โซ่
โซ่วงอ่ะ
โซ่วงไหนเนาะ
โซ่คนเดียวเดี๋ยว
เอาผู้เดียวเลยเนาะหมายถึง เอาแตะกวางนะ
ลืมไปแล้ว
ไม่เป็นไรมือแซก
เอาหน้าแก่หน้าแก่นะที่เจ้าเคยเล่นตีรถ รับจริงเจ้า
เอาเนี่ยเดี๋ยวไว้
เอาโลดเพราะว่า สร้างนักดนตรีอยู่ท่านว่า
ได้แล้ว
เอาอยู่บอกว่าสิเปิดเสียงให้
เป็นเสียงหยัง
นี่แหละเปิด มอนิเตอร์นี่แหละ มันจังดังดี
รักษาไว้
เนี่ยเปิดกล้องให้นะ ครับ เปิดกล้องให้เพื่อนก่อน นะครับ กล้อง อ้าวกระเลียง นี่ เปิดแล้ว เอาเลยหมดแล้วเอาเป็นอันจัก2-3 นาทีเนี้ยไล่ของเจ้า เจ้ากวางนะเจ้ากวางเจ้ากวาง นี่แหละ นี่แหละ มือกลองนาแกครับอาจารย์เทพครับ สุดยอดครับ นี่เนี่ย เอาแล้วห่วย ชอบมือกลองก็มาท่านมาก นี่
ใครกันตลอด
ว้าได้การเลย เมื่อเดี๋ยว โอ้ น่ะแก้วแก้วนักร้องในวันนักร้อง นักร้องนักร้อง ไปยินเสียงน่ะอยู่ใกล้กันตลอดแต่มันว่าเหมือนกัน เอาไปกันนะ
เอาที่เขาก็เพลงหมดแหละเอามาตีไหมตีไหม
ส่งมาบ่
หมดแล้วเอาแต่เจ้านี่แม่
บอก
อยู่ใกล้กันตลอด
เท่านี้โอ้ย
ห้องได้สักทีครับ
โอ้ย
บ่นี่คือ20 บาทครับนี่คือเขาจ้างแค่20
โอ้ ย เจ้าวัดโอ้ย แม่ยกเพิ่นให้หน่อยเพิ่นว่า ให้จัก40 บาทเนี่ย แม่ยกให้เลย นี่ครับผม นี่ นักร้องรับเสื้อรถบ้านนะครับนี่โอ้
ครับผม
ได้มอดดีที่ไกลครับผมนี่ครับนักร้องรับเสื้อครับนี่
ครับผม
คืนนี้จวดแน่นอนครับ
แน่นอนครับ
อาจารย์นักดนตรี ตัวสำรองครับ ตัวจริงมันวันมาอยู่ ครับ นักร้องเพิ่นสิมาเสียกเจ้าครับนักร้องรับเชิญ
จวดแน่นอนครับวันนี้
ผมพาแล้วโอ้ยรอครับ
อันคุณพ่อรอคุณพ่อเว้ยคุณพ่อไม่ใช่ คุณลูกใช่กันสุดรอเลยโอ้ มา หาบอดป่ะครับหรือจังไง
อะไรครับอ๋อเห็นแล้วครับ
โอ้
อันหาบอลนูอยู่ครับผมตอนนี้
โอ้ บอหนูบ่ผมกับบ่เห็นด้วยกัน
มันอยู่ปะเนาะ
<laughs> ผมบ่ทันเห็น
เห็นแต่ไอ้นกแล้วนางพูดนางกินเขา
บ่หนูบ่ทันเห็นอยู่ครับแต่บ่ผมก็บ่ทันเห็น โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้น่ะ สุดยอดอาจารย์เทพครับ โอ้ โอ้
เดี๋ยวผมพามาเบิ่งเบื้องหลังของมือกลองครับผม
ไอ้เจ้าตี
อาจารย์ครับ
เจ้า เนี่ย ฟัง
ขอแบบบัวลอยนะครับ
ไอ้ตีให้เฮ็ดให้ข่อยแหน่ สะเนี่ยสะเนี่ย
ก็สู่ใบลาง
นี่อาจารย์ที่
ใบลาง
มือกล้องวงการนะครับมือ
ใบลางใบลางล้างดีกว่าเนาะ
แม่
ควบคุม
ยัง
ตัวนะครับ
ครับ
ที่แรกดังบ่ดีเด้ใบลาง
จานหมอเรามาตัด
เออใครเนี่ยอยู่ โอ้ดังดีว่ะ พอใช้ได้ครับ จานมือกลองระดับ นะ แน่นอนแน่นอน
ลืมเลยคิดบ่ออก
<laughs> ข่อยว่าต้องมีไว้อีกเด้เห็นบ่
หืม
แต่เล็กซีนติดอีกเนาะ
ยังเหรอครับ
เสเนี่ย
มันเป็นน้ำหนาก็เป็นน้ำบอดี้ซะเนี่ย เสียงมันบาด
แม่นอยู่
มีหมดเสีย
เสียขาดตัวนี้ เสียขาดแล้ว เสียขาด ตีจนเสียขาด เสียขาดแล้วหนึ่งนี่ เสียเนี่ยเสียขาดครับผม นี่อาจารย์เจมมิวสิกแชแนลครับผม <laughs> ฮะ
เรียกแค่เดียว
แหมล็อกไว้ก่อน หามีผู้มาเรียนได้ไปถ่าย ว้า แล้วบ่ไอ้ไปเอ็นไว้
บ่ครับ
โอ้อันนี้นี่ เจ้าเฮ็ดหยังไง รักษาไฟขายบ่ ฮะ
เราต้องรักสายไฟไปขาย
ผมหลายปานนี้ข่อยลักไปขายแล้ว
เอาคนละสีตัวนี้
ลักไปขาย ไปขายบ่มีเงินซื้อเหล้านะ นี่ครับ ตู้โหลด เครื่องเสียงครับผม นี่ครับมีไฟครับ เมื่อนั้นก็ถามอาจารย์อุ้ยอยู่แล้วว่า มันล็อกหน้าจอบ่ได้แล้วว่ะ
แม่นบ่
เออ บ่ได้แล้วว่ะ ข้อยเห็นเขาหางเครื่องเขามาเล่นก็เลย ถามเรานะ มันล็อกหน้าจอบ่ได้แล้วว่ะ ขี่ม้า แต่พวกพกไว้เต็มตู้โป่งเลยขี่ม้านี่
มันไม่แยงดาขี
ให้อยู่ห้องให้อยู่ห้องรอบครอบอยู่ห้อง <laughs> พกไว้อยู่ว่าแต่มันขี่ใส่
โอ้ย
สายไฟ
ว่ากันฝุ่นเด้ มาอยู่เรื่องผีพี่แม่น
แม่น
กันขี้ไก่บ่ขี่ยังไงเดี๋ยว
ขี่ไก่ยังไงขี่หมา
โอ้ย
เออ
นักกว่าไก่ตัวนี้
เออ ขี่ม้าเลยเหยียบน้ำบุนี่ จนแห้งเบิด อย่าเปียเปียดด้วย
เออหลับยังแบบ ได้ ได้
ดีอยู่ครับขี่ม้ามันขี่คนเนาะครับเนาะ มันขี่คนแห้งขี่ติ๊กคนนี้
กอบจอมันบ่เข้า เออเดี๋ยวไปเบิ่ง
นี่ครับคือการทำงานของอาจารย์โฟกนะครับผม ว่าจะรูปรอได้เหมือนเนาะ โอ้รูปรอดี จะเป็นหมอลำบ่คือเจ้าคือใส่อัน เมียดเปียดอยู่ ห่างแก้มพร้อม โอ้แฟชั่นใหม่ดี เขาเฮ็ดให้บ่เลย ฮะ โอ้แน่นอนแน่นอน สุดยอดดี ออกแล้วบ่ล่ะ โอ้แล้วรูปรอได้เหมือน รูปรอเก่า แล้วเปลี่ยนหลังคาใหม่โอ้รอเว้ย เปลี่ยนหลังคาใหม่ นี่แต่พูดรอๆนะครับดอก บ่รอบ่รอแต่ข่อยละโอ้ รอแหละ
ก็ ขอตังค์20
พอตัง20 20นี่20 บาทได้อยู่
รถนอกบ่
เนี่ยเปลี่ยนจากมือกวางเป็นมือ หยังนี่
มือยุ้มครับบัด
มือหยุม ซับกระเดื่องคือกันเลยที่นี่ก็ได้ ใช้กระเดื่อง
ตัวนี้ครับนี่ครับกระเดื่อง
กระเดื่องเสน่ห์ที่
ตัวเนี้ยครับเดี๋ยวมาแชร์ให้แฮกคอมหนึ่งคอมสองครับ
โอ้ <laughs> โอ้ว่ามันกวางเลยคือกัน เพราะว่าเขามาเปลี่ยนโปรแกรมซื่อๆเด้เห็นบ่มันเปลี่ยนอันแพลตกวางเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้อาจารย์ถึงละว่าหรอวะผมก็บ่จัก
ถึงแล้วตัวแล้ว
แล้วตัวมันบ่นี่
เนี่ยรถตัว
โอ้ยแล้วคือตัวข่อยว่าข่อยเสียแล้วเนี่ยก็บ่จัก โอ้
ตัวคนเปลี่ยนเหีย
บ่ เห็นว่าข่อยหัวมันเบียมก็หยิกกินแล้วเนาะ เห็นว่าข่อยหัวเบียมก็ตัวแต่ข่อยเนาะอาจารย์ตรงเจ้า เห็นว่าก็บ่จักอะ เห็นว่าก็บ่จักก็ตัวแต่ข่อยเนาะเจ้าเนาะ
โอ้
อ๋อจะมีเนื้อแล้วตัวเจ้าซ่อนอีกแผนซ้อนแผนตัวซ้อนตัว
โอ้บ้าโอ้ เอาแล้วบาดนี้เอาแล้วต้องไปตัวบาดนี้โอ
มอง้
ยเอาเรื่องบาดเนี่ย
โอ้ตัวเจ้าอีกทอดหนึงคือกันเนี่ย
บ่โอ้ข่อยยังเสียคนไว้ โอ้ย ตัวข่อยแม่ข่อยยังเสียคนไว้อยู่
เอา ใหม่กว้างเมื่อกี้เนี่ยมันมีเสียงไง บอกว่า
แต่พอเปลี่ยนใจอันนี้กวางได้
ไหนครับมันคอมมาอะไรเนี่ย
บ่
เนี่ย
โอ้มันลักษณะคืออันเจ้าเอามาใส่ตะกี้บ่
แก๊สไฟฟ้า
ไอ้ คอมบากของไฟฟ้าน่ะบ่ คอมบาก โอ้ นี่ครับคนไหนความรู้ครับจักตัวบ่ตัวผมก็เสียแบบผมไม่ต้องกิน โอ้เสียงดังเว้ยโอ้เป็นยังไง ช่างไฟมันทำความสะอาดครับ เพิ่นเห็นกล้องเพิ่นเลยเห็นทำงานดีก็ยังนี่ โอ้ย พอต่อจากของอาบน้ำเกีย พอหำนี่สิหำมันฮ้อนนั่น เอาพออีก
เย็นลาบเลย
ครับนี่สนุกสนานครับผม ไม่ซีเรียสครับ แต่ คืนนี้พบกับ ไลฟ์ NY ครับ ม่วนมั่นแน่นอน แขกรับเชิญหลาย ล้นเวทีครับเพราะว่าเวทีน้อย <laughs> เวทีน้อยมันเลยล้น ครับอาจารย์นักดนตรีกำลังมาครับผม
มาแล้วมาแล้ว
กำลังเคลื่อน เพราะว่าบ้านพักเพิ่นห้องน้ำห้องเดียวครับ
อยู่ไกลกันตลอด
เลย เนี่ยนักร้อง
ผมนี่แหละครับนักร้องเก่า
เขาหรือไม่เอา นักร้องปัจจุบันกับว่าเนี่ย
นักร้องเรื่อง
ครับ อาจารย์ตวงเราสิเป็นทั้งนักร้องเป็นทั้งมือมิกเป็นทั้งผู้ไล่สวดครับนี่
บ่มา
หลายตำแหน่งครับ
เออมาแล้วมาแล้ว
แล้วได้เบิร์ดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องอาจารย์จ่อย แชแนลนะครับ นี่บาทสีจบคลิปแหละ อาจารย์นักดนตรีกำลังมา ผม มื้อหน้าจังสี ถ่ายเบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ
มาเบิดหรอบ่